วันนี้เรามาเช่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมกัน
โอนเงิน
ซึ่งเป็นมีดหมอที่คุณอาคนเนี้ยอายุ เจ็ดสิบสาม แล้ว เก็บมาประมาณ สามสิบ กว่าปี เช่าสมัยก่อนเซียนท่านหนึ่งที่เป็นเซียนเครื่องรางยุคเก่า วันนี้นำมาแบ่งปันให้ผมและผมอ่ะก็คุณอาไม่ได้เปิดเผยเลยเลยครับ โจทย์วันนี้มายากมากเลยก็คือพระมาเป็นถุงๆแบบนี้ แล้วก็ก็เลือกจากพระกองมาเลยครับ ที่เป็นมีทั้งเก๊ทั้งแท้ แบ่งกองเก๊ให้กับคุณอาไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าคุณอามีเจตจำนงที่ดีนะครับ ส่วนอยู่ในกองเนี่ยมาเจอพระที่เป็นหลักแสนก็มี ซึ่งผมเช่าหนุมานไปแล้วแสนสอง ซึ่งคุณอาก็แบ่งให้แล้วเรียบร้อย ซึ่งตรงนี้เป็นการสะสมของนักสะสมที่เป็นรุ่นเก่ารุ่นโบราณเนี่ยเดี๋ยวโอนเอานี้โอนตังไปแล้ว ส่วนรูปถ่ายเนี่ยเห็นไหมฮะหน้าพระของคนคนหนึ่งมีเงินครับเช่าไปเช่ามามีทั้งพระใหม่พระเก่าใช่ไหมฮะถูกต้องนะ
จ้ะ
อ่าแล้วก็แล้วก็วันนี้มาแบ่งมีดหมอเป็นมีดปากกาของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดเทพศาสตรานะครับ มีดเทพศาสตรากับมีดหมอมีความแตกต่างกัน ซึ่งมีดเทพศาสตราเนี่ยลงของหัวใจอาวุธพระเจ้าไว้นะครับ ในสมัยก่อนก็เอาไว้ไล่คุณไสยคุณไสยพกติดตัวเดินทางไปไหนเข้าป่าเข้าป่าได้หมดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคุณวิเศษของเขา ซึ่งในของเก๊เนี่ยบอกตรงๆว่ามีเยอะมากกว่าของแท้เนี่ยในจำนวนถึงยี่สิบเท่านะครับ เจอ ยี่สิบ เล่ม เจอแท้สักเล่มเนี่ยอาจจะยังยากเลย ในปัจจุบันถ้าเดินตามสนามจะโอกาสเจอมีดหลวงพ่อเดิมแท้ๆเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงเลยนะครับ เพราะว่าคนรู้คุณค่ากันหมดแล้วดูเป็น มีดอย่างนี้ดูยังไงแท้ไม่แท้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูกันที่ใบนะครับ ดูกันที่ลายลายแหนนะครับ ตัวเหล็กรัดต่างๆ แล้วก็ตัวงาที่เป็นตัว ด้านด้ามของตัวปลายมีดนะฮะแบบฝั่งนี้นะครับ ความเก่าของงานะครับ เหล็กรัดนะฮะ แล้วก็ลายตอก ความเก่าของใบมีด แล้วก็ตัวเลสที่มีสนิมขึ้นแบบนี้เป็นใบที่ธรรมชาตินะครับ ส่วนตรงเนี้ยใครที่จะเจอเช่ามีดหมอจะเจอเล่นกลด้วยนะครับ เล่นกลก็คือการสับใบนะครับ สับใบก็คือการเอามีดแท้นะครับ ใบแท้แต่เป็นหลวงพ่ออื่น หลวงพ่อที่เป็นลูกศิษย์กว่ามาใส่ในตัวปอก คือยัดไปยัดมาได้ทั้งหมดนะครับ มีลูกเล่นลูกชนตรงนี้ ซึ่งมีดหมอเดิมๆแบบนี้ผมรับเช่าหลักแสนนะครับ ส่วนถ้าเป็นมีดหมอของหลวงพ่ออื่นๆ ก็ยังยินดีรับเช่า เครื่องรางเนี่ยผมถนัดมากยินดีรับเช่านะครับ สวัสดีครับ